ผมร่วง ผิวคล้ำ จากยาต้าน HIV จริงเหรอ ฟังโปรบีเลยค่ะ ที่เราผมร่วงหรือว่าผิวเราดูไม่สวยดูส่องกระจกทำไมดูผิวคล้ำๆไปเราก็เอ๊ะมันเป็นเพราะยาต้านหรือเปล่าเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาต้าน HIV นะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผมร่วงหรือทำให้ผิวคล้ำลงแต่มีบางประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับผมร่วงก่อนเขาบอกว่า ห้า ข้อควรรู้เกี่ยวกับผมร่วง อย่างแรกเลยก็คือว่ามันเป็นสาเหตุโดยตรงจากการมีเชื้อ HIV เอง คือการที่คุณมีเชื้อไวรัส HIV เองที่มันทำร้ายเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงนะคะทำให้มีผลกระทบทำให้ผมคุณร่วงได้นะ ข้อที่สองก็คือมันเป็นอาการเมื่อจำนวน cd4 ของคุณต่ำ เราก็เลยจะไม่มีภูมิคุ้มกันพอที่จะต้านโรคอื่นๆ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นเชื้อราที่หนังศีรษะนะคะ ก็เลยทำให้ผมร่วงได้ ข้อที่สามก็คือผลจากยาบางชนิด อันนี้มันเป็นยาที่ไม่เกี่ยวกับยาต้านไวรัสนะ คราวนี้ยาที่ดูแลเรื่องโรคอื่นๆเนี่ยแหละที่บางครั้งเนี่ยนะก็อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนเกี่ยวกับเรื่องผมได้ อาจจะทำให้ผมร่วงได้ ข้อที่สี่ก็คือมันก็มีสาเหตุอื่นๆทั่วไปอีกนะคะที่ไม่ได้เกี่ยวกับยาต้านไวรัส HIV เลยนะ ก็คือความเครียด บางคนเนี่ยเขาก็มีกรรมพันธุ์เรื่องผมบางนะ แล้วก็จากฮอร์โมนอีก มันก็มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนด้วย เรื่องการดูแลผมก็มีผลนะ ข้อห้าก็คือวิธีรับมือเรื่องผมร่วงผมบางนะ อย่างแรกก็คือต้องปรึกษาแพทย์ ทานยาต้านตรงเวลาทุกวันต่อเนื่อง ควรจะทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ จัดการความเครียดของคุณดูแลเส้นผมอย่างอ่อนโยนนะคะ คราวนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับผิวเรื่องเกี่ยวกับผิวเนี่ยก็จริงๆแล้วก็เหมือนกัน คืออย่างที่บอกว่ายาต้านเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจนะคะว่าทำไมมันถึงมีเรื่องผิวคล้ำลงได้นะคะ ห้าข้อควรรู้เช่นเดียวกัน ข้อแรกก็คือผลข้างเคียงจากยาต้านไวรัส แต่มันเป็นรุ่นเก่า ปัจจุบันเนี่ยไอยาที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ยาหลักที่ใช้ในสูตรต้านไวรัสในปัจจุบันแล้วนะคะ ข้อที่สอง ภาวะที่รับเชื้อ HIV มา คือไวรัส HIV เนี่ยพอมันเข้ามาร่างกายแล้วมันทำร้ายระบบต่างๆในร่างกายเราเยอะมากก็ รวมไปถึงผิวของคุณด้วยนะคะ ข้อที่สามที่ควรรู้เกี่ยวกับเรื่องผิวนะคะ ขาดแร่ธาตุและวิตามิน สารอาหารต่างๆที่จะไปบำรุงผิวของคุณค่ะ ข้อที่สี่ก็บอกว่าสาเหตุอื่นๆก็จะมีเช่นคุณไปถูกแดดตากแดดโดยไม่ได้ป้องกัน และยาบางชนิดที่ทานเพื่อรักษาโรคอื่นเช่นเดียวกัน ยาพวกนั้นอาจจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้ผิวเราเนี่ยไวต่อแสง แล้วก็บางคนเป็นกรรมพันธุ์ที่แบบว่าผิวคล้ำง่าย ข้อห้าก็คืออ่ะมีวิธีรับมือเรื่องผิวคล้ำมาฝากนะคะ แน่นอนอย่างแรกก็คือต้องปรึกษาแพทย์นะ ในกรณีที่ผิวคุณอาจจะอักเสบมีเม็ดอะไรเยอะนะคะ ต้องทานยาต้านไวรัสตรงเวลาต่อเนื่องทุกวันดูแลเรื่องอาหาร เราก็จะต้องทานให้ครบห้าหมู่ ทากันแดดนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดหน่อย ประเทศไทยแดดแรงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญดื่มน้ำบ่อยๆนี่ผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งนะ ผิวไม่แห้งนะคะ คราวนี้เนี่ยแน่นอนบีก็ต้องมีตัวช่วยมาแหละ ตัวช่วยของบีวันนี้เนี่ยมีสามตัวเลยนะ อย่างตัวนี้เนี่ยเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่ม ซี ดี โฟร์ อีกแรงหนึ่งนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านการอักเสบต่างๆในร่างกายผิวสวย ตัวนี้คือวิตามินแร่ธาตุรวม ยี่สิบสี่ ชนิดที่ร่างกายมักขาด แล้วก็เลยทำให้ผมร่วง แล้วก็ผิวไม่สวยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้ามีคำถามนะคะ ก็ คิว อาร์ Code นะคะ หรือว่าจะโทรหรือจะติดต่อบีทางไหนก็ได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย